เคยได้ยินไหมครับ เงินทองของบาดใจ คู่รักหลายคู่หวานกันมา สิบ ปี แต่พอเริ่มคุยเรื่องเก็บเงินแต่งงาน หรือกู้ซื้อบ้านร่วมกัน บ้านแตกทันที คนหนึ่งสายเปย์คนหนึ่งสายงก คนหนึ่งเงินเดือนเยอะ คนหนึ่งเงินเดือนน้อย จะให้หารครึ่งก็ดูเอาเปรียบ สุดท้ายเลยไม่กล้าคุยกัน ปล่อยเบลอ แล้วฝันก็ล่ม วันนี้ SEC Shop จะมาแจกวัคซีนป้องกันรักร้าว ด้วยสูตรการบริหารเงินฉบับคู่รัก Couple Finance ที่พิสูจน์แล้วว่า work จริง เราจะเปิดบัญชีคู่ยังไงให้แฟร์ แบ่งเงินยังไงให้ยังมีอิสระส่วนตัว และปั้นเงินก้อนโตให้ทันวันแต่งงานได้ยังไง ไปฟังกันครับ ปัญหาใหญ่สุดของการออมเงินคู่คือคำว่า ความไม่เท่าเทียมครับ ถ้าฝ่ายชายเงินเดือน ห้าหมื่น ฝ่ายหญิงเงินเดือน สองหมื่น แล้วบอกให้เก็บคนละ หมื่น หารครึ่ง ฝ่ายชายชิวๆแต่ฝ่ายหญิงคืออดตายนะครับ แบบนี้ทำไป สาม เดือนก็เลิก สูตรสำเร็จที่ผมแนะนำคือ The Three Pot System หรือระบบ สาม กระปุกครับ กระปุกที่ หนึ่ง กองกลาง The Us Pot นี่คือหัวใจสำคัญ เอาไว้จ่ายค่าบ้าน ค่ากินเดท ค่าเน็ต ค่าไฟ และเงินเก็บแต่งงาน โดยให้ลงเงินตามสัดส่วนรายได้ครับ proportional เช่น รายได้รวมกัน เจ็ดหมื่น ชาย ห้าหมื่น หญิง สองหมื่น ฝ่ายชายรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด ก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายกองกลาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฝ่ายหญิงรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ออก สามสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้แฟร์ครับ ไม่มีใครรู้สึกโดนเอาเปรียบ และเป้าหมายเดินหน้าได้จริง กระปุกที่ สอง และ สาม คือส่วนตัวของใครของมัน his and her pots เงินที่เหลือจากการหักเข้ากองกลางแล้ว ห้ามยุ่งกันเด็ดขาด ใครจะเอาไปเติมเกม ใครจะเอาไปซื้อเครื่องสำอาง เรื่องของเขาครับ การเหลือพื้นที่ส่วนตัวคือเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว และเทคนิคสำคัญคือ ตั้งชื่อบัญชีให้เร้าใจครับ อย่าตั้งว่าบัญชีฝากประจำเฉยๆ ให้ตั้งว่างานแต่งในฝัน at ริมทะเล หรือบ้านของเรา ชื่อบัญชีที่มีภาพชัดเจน จะช่วยลดแรงเสียดทานเวลาต้องโอนเงินเข้าไปเก็บครับ สรุป สาม กฎเหล็กสำหรับคู่รักนักออม ข้อ หนึ่ง The Ratio Rule กฎอัตราส่วน ลืมคำว่า ห้าสิบทับห้าสิบ ไปซะ ถ้าเงินเดือนไม่เท่ากัน ให้ใช้สูตรหารตามสัดส่วนรายได้เสมอ นี่คือความยุติธรรมที่แท้จริงครับ ข้อ สอง Transparency is key โปร่งใสแต่ไม่ก้าวก่าย เปิดอกคุยกันเดือนละครั้ง Money Date ว่าตอนนี้เรามีหนี้เท่าไหร่ มีทรัพย์สินเท่าไหร่ แต่อย่าไปจู้จี้รายจ่ายส่วนตัวเล็กๆ น้อยๆ ของอีกฝ่าย ตราบใดที่เขายังส่งเงินเข้ากองกลางครบตามกำหนดครับ ข้อ สาม Automate the Dream ตัดเงินเข้าฝันอัตโนมัติ เปิดบัญชีคู่หรือใช้ฟีเจอร์ Cloud Pocket ในแอปธนาคาร แล้วตั้งโอนอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนออกทั้งคู่ อย่ารอให้เหลือแล้วค่อยโอน เพราะมันจะไม่เหลือครับ การบ้านวันนี้ชวนแฟนไปเดทครับ ไม่ใช่เดทดูหนัง แต่เป็น Money Date หาร้านกาแฟบรรยากาศดีๆ นั่งเปิดใจคุยกัน สาม เรื่อง เป้าหมายร่วมกันคืออะไร แต่งงาน บ้าน รถ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราจะเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ ใครจะออกสัดส่วนเท่าไหร่ ตกลงกันให้จบในวันเดียว แล้วพรุ่งนี้ไปเปิดบัญชีร่วมกันเลยครับ คู่รักที่ดีไม่ใช่แค่คนที่มองตากัน แต่คือคนที่มองไปในทิศทางเดียวกัน โดยเฉพาะทิศทางของเป้าหมายการเงิน เริ่มสร้างอนาคตด้วยกันตั้งแต่วันนี้ครับ ถ้าชอบทริคดีๆ แบบนี้ กด subscribe SEC Shop แล้วแชร์คลิปนี้ไปแท็กแฟนของคุณครับ สวัสดีครับ